สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมา test การทำงานของกล้อง Pentax นะครับรุ่น Zoom 70-X นะครับ ก็สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็จะมีตำหนิอยู่ด้านหน้าเลนส์ตามนี้เลยที่เห็นชัดๆตรงนี้มันจริงมันจะเป็นตัว cover แล้วก็บอก ระยะของเลนส์นะครับผมแล้วก็บอก ชื่อรุ่นอะไรต่างๆนะครับผม แต่สภาพการทำงานก็ยังใช้งานได้เต็ม 100% นะครับผมเต็มทำงานเต็มระบบนะครับ serial number ของเจ้าตัวเนี้ย ที่ขายให้ก็จะเป็นรุ่น 9365154 ตามนี้เลยนะครับ ส่วน body ภายนอกนะครับผมถ้าไม่นับเรื่อง ตรงกรอบหน้าเลนส์ตรงเนี้ย ก็ยังดูเหมือนใหม่อยู่เลยนะครับผม ก็ ตัวนี้เน้นใช้งาน ได้ภาพอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับผม ไม่ได้เน้นงานสวยงามนะครับผม ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ก็โอเคนะครับสามารถใช้งานได้ดีเลย ส่วนวิธีการใส่แบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างตรงฐานเครื่องตรงนี้ แล้วก็มันจะไขตรงด้านข้าง ตรงนี้จะใช้ไขควงไข ประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบ CR 123A นะครับหน้าตาอย่างนี้ ใช้2ก้อนด้วยกันนะครับผม ก็ใส่แบตเตอรี่ตามที่เขาระบุไว้ตามนี้เลย ขั้ว ฝั่งนี้ก็เอาขั้วลบขึ้นมานะครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็นขั้วบวก แล้วเขาก็จะบอกไว้ในนี้ด้วยนะครับผมตรงฝาตรงนี้ ก็จะตามขั้วที่เขา ระบุเอาไว้ มันก็ปิดไขปิด แล้วก็ ทีนี้เรามาลองมาดูนะครับหน้าเลนส์เป็นยังไง เนี่ยมันก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าตรง กรอบด้านหน้ามันหายไปแค่นั้นเองนะครับหลุดหาย นี้นะครับมันก็ยังปิดเปิดได้นะครับ ทีนี้เราลองมาใส่ฟิล์มนะครับ เราจะมาลอง test ฟิล์มจริงกัน แต่ test แล้วไม่ได้เอาไปล้างนะครับผมยังไง ก็จะ test การ run ระบบเฉยๆเท่านั้น นี่เป็นฟิล์ม 12 ภาพนะครับผม ก็การใส่ก็ให้มันเข้าร่องหนาบเตย ตามนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ให้มันเรียบสนิทไปกับ ช่องฟิล์มห้องฟิล์มตรงนี้ ก็คือถ้าใส่แล้วมันก็จะขึ้นเลข1มาแบบนี้นะครับ ส่วนวันที่บันทึกลงบนฟิล์ม ตรงนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ใส่ถ่าน CR 2025 ไปแล้ว มันจะอยู่ทางด้านฝาตรงนี้ ขอดูนะครับผม รุ่นนี้จะมีหรือเปล่า อ๋อ รุ่นเนี้ย จะ ตัวบันทึกวันที่ลงบนฟิล์มจะใช้ถ่านตรงนี้เลยนะครับผม จะไม่ได้ใช้ถ่าน CR 2025 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใส่ฟิล์มแล้วนะ มันไม่ควรจะเปิดฝาหลังแบบเมื่อกี้นะครับผม แต่เมื่อกี้ลองเช็คดูเฉยๆ ไม่ได้เอาไปล้างจริงๆนะครับ ก็ การทำงานนะครับผม เปิดหน้าเลนส์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะให้ดูสภาพเลนส์ก็ ดูใหม่นะครับผม ไม่มีราไม่มีฝ้า นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็เวลาเราซูมนะครับผม ตรงจอตรงนี้ จอดิจิตอลนี้ก็จะบอกระยะซูม ว่าที่ระยะเท่าไหร่ มีตั้งแต่ 35 42 อะไรอย่างนี้ นะครับ ก็จะบอกระยะซูม ส่วนอันนี้ ไฟสถานะ ก็คือ ระบุว่าแฟลชจะติดอัตโนมัตินะครับผมแบบนี้ ส่วนโหมดนะครับ ก็จะมาเลือกตรงนี้โหมดต่างๆ อันนี้เป็นแฟลช เปิดแฟลชตลอดในทุกสภาวะแสง อย่างอันเนี้ยเราส่องไปที่แสงเพียงพอนะครับ แฟลชก็จะติด หรือจะเป็นโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดที่ปิดแฟลชนะครับ ส่องไปที่มืดๆ แสงไม่มีก็จะไม่ติด ส่วนโหมดนี้ก็จะเป็นโหมดย้อนแสงนะครับผม การถ่ายย้อนแสง วัตถุที่เราจะถ่ายเนี่ยไปยืนอยู่ตรงที่แสงส่องมาเข้าเลนส์อย่างเงี้ย ก็จะใช้โหมดนี้เลยนะครับ ฟิล์มนี้จะเป็นฟิล์ม 12 ภาพนะครับ เวลาถ่ายหมดม้วนมันก็จะเกาะให้แบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นกระพริบแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาฟิล์มออกมาไปล้างได้เลย สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้มันจะมีโหมดอื่นอีกน่าสนใจนะครับผม จะมีตรงนี้ Shutter B นะครับ Shutter B คืออะไร Shutter B ก็คือแบบว่าการถ่ายที่เปิดหน้าเลนส์ค้างไว้ตามที่เราต้องการแล้วเราปล่อยนะครับ แบบนี้ ส่วนใหญ่จะใช้กับขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายภาพไฟอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผม อันนี้ Shutter B แบบใช้แฟลชนะครับผม ส่วนอันนี้ Drive นะครับผมก็คือในโหมดแรกก็จะเป็นการกดถ่ายแบบค้างไว้เลยนะครับ กดค้างการยิงชัตเตอร์แบบรัวๆ เหมาะกับสาย snap แต่ก็น่าจะค่อนข้างเปลืองฟิล์มนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นการตั้งเวลาถ่าย กดไปที่โหมดแล้วก็กดชัตเตอร์1ทีนะครับ ไฟตรงนี้จะขึ้นสีแดง นับถอยหลังประมาณ 10 วินาทีก็จะถ่ายภาพออกมา อันนี้ 2 แอคนะครับ เป็นการตั้งเวลาถ่าย 2 แอค ก็คือกด 1 ทีนะครับ กดชัตเตอร์ 1 ที แอคแรกก็นับไป 10 วิประมาณ 10 วินาทีนะครับ มันจะถ่ายชัตเตอร์จะลั่น แล้วก็อีกประมาณ 5 วินาทีก็จะลั่นอีกทีหนึ่งอันนี้นะครับผม โหมดนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นโหมดอะไร ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด C ตรงนี้ก็อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะลองถ้าสนใจนะครับผมจะลองหาคู่มือมาให้นะครับผม หลักๆการใช้งานก็จะมีประมาณนี้เอาอีกอันหนึ่งก็คือ macro นะครับ macro นี้ก็ใช้งานได้นะครับผมการถ่าย macro โอเคครับผม ก็ test การใช้งานของกล้อง PENTAX zoom 70-X ก็จะมีเท่านี้นะครับผม ยังไงฝากกด Subscribe นะครับ ช่อง film a grain ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามร้านทาง IG นะครับ Twitter แล้วก็ Facebook ชื่อเดียวกันนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ